สวัสดีค่ะ พามาชมนะคะว่านสี่ทิศนะคะ Amaryllis นะคะ ว่านมงคลนะคะ ออกดอกสวยนะคะ วันนี้พามาชมตัว Neon นะคะ สีชมพูสวยนะคะ บานวันแรกนะคะ เช้านี้ก็เลยรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะ กลีบดอกนะคะ มี6กลีบนะคะ เกสรตัวผู้มา6ตัวสีเหลืองๆนะคะ เกสรตัวเมียยังไม่ชูขึ้นนะคะ เดี๋ยวไว้ผสมเกสรจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ สังเกตนะคะ กลีบดอกข้างบนมีสีชมพูเข้มนะคะ ข้างล่างเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สวยนะคะ หัวนี้นะคะมา2ช่อดอกนะคะ ช่อที่2กำลังจะตามนะคะ ช่อแรกบาน6ดอกเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สีชมพู เป็น ว่านสี่ทิศชั้นเดียวนะคะ แต่ให้ลายเส้นและสีนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ก็ขอถ่ายภาพแป๊บหนึ่งนะคะ เก็บวิดีโอเก็บภาพ ตอนถ่ายวิดีโอนะคะ สามารถถ่ายภาพ ไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็กล้วยก็สังเกตว่าการอัดคลิปวิดีโอแล้วเก็บภาพนี่ภาพที่ถ่ายจากคลิปวิดีโอนะคะ ในขั้นตอนเดียวกันนี้ภาพออกมาสวยกว่า กดถ่ายภาพปกติก็แปลกนะคะ อาจจะเป็นที่โทรศัพท์หรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะ เวลากล้วยอัดวิดีโอก็จะเก็บภาพแชะแชะไปด้วยนะคะ อัดวิดีโอแล้วเราสามารถกด ถ่ายภาพนะคะ ด้านขวามือของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาทั้งวิดีโอทั้งภาพให้เราเลือกนะคะ ลงโซเชียล ลง Facebook LINE ได้นะคะ ตัวนี้นะคะมีนามว่า Neon นะคะ ก็มาเก็บเกี่ยวความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ให้ลูกๆหลานๆรุ่นหลังนะคะ ได้ชมด้วยความสวยงามของว่านสี่ทิศนะคะ ฮอลแลนด์นะคะ ก็จะพยายามมาเก็บแต่ละตัวนะคะ บางตัวบานเร็วก็มาไม่ทันนะคะ งาน ก็ยุ่งๆหน่อย โดดเด่นไปเลยนะคะตัวนี้ น้อง Neon เดี๋ยวจะมาผสม เกสรให้เพื่อนๆดูด้วย อัปเดตไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ การติดฝัก การเพาะเมล็ดนะคะ กล้วยก็ลงไว้บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ ตัวอื่น ก็พยายามมาลง คลิปไว้ให้เพื่อนๆดูเพลิดเพลินตานะคะ ส่งถึงใจนะคะ มีความสุขนะคะ ได้มองดอกไม้สวยๆ ของจริงนะคะ ไม่ติงนังนะคะ ไม่ใช่ดอกปลอมนะคะ ความสวยของนางบางคนยังหาว่าเป็นดอกปลอมเลยนะคะ เป็นดอกไม้จริงที่บานในไทยเราเนี่ยนะคะ ปลูกได้ทุกจังหวัดนะคะ ทุกพื้นที่นะคะ ขอให้เขาได้รับแดดรำไรนะคะ แดดครึ่งวันนะคะ ให้มีรากด้วยเลย เขาจะได้ ดึงสารอาหารจากปุ๋ยจากดินน้ำอะไรที่เราใส่ให้เขานี่ มาดูแลหัวต่อเลยนะคะ แต่ถ้า อยากชมดอก ใส่แจกันหรือไม่ใส่แจกัน ไม่ใส่ดินก็ได้วางไว้ที่โต๊ะทำงาน เพราะว่าหัวเขาสะสมอาหารมาสมบูรณ์แล้วสำหรับ หัวดูดอกนะคะ เราก็ตั้งได้ที่โต๊ะทำงานเลย ดอกก็จะมาเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาบำรุงดูแลหัวเขาใหม่ถ้าอยากรู้ดอกเขาอีก ความมหัศจรรย์ของว่านสี่ทิศเนี่ย พอดอกหมดแล้วเราสามารถนะคะ ดูแลบำรุงหัวเขาได้อีกนะคะ สามารถดูได้อีก ดูดอกเขาได้อีกนะคะ มาปีละครั้งนะคะ บางตัวก็2ครั้งนะคะ แล้วแต่บางสายพันธุ์ปีนึงก็มาบ่อยนะคะ อยู่ที่เราดูแลหัวให้เขาสะสมอาหารสมบูรณ์ สวยมากๆนะคะ ตัวนี้กำลังเก็บภาพ ช่อแรกนะคะมา5ดอกไม่ใช่6ดอกนะคะ นี่ช่อแรกมา5ดอก บางทีก็ขอบคุณสำหรับคนติดตามนะคะ เวลากล้วยลงตัวไหนตัวไหน บางทีก็มีเกมตอบคำถามนะคะ ให้เล่นหน้า Facebook นะคะสำหรับ สมาชิกนะคะในกลุ่มที่ติดตามกล้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ กล้วยก็จะมีรางวัลแจกให้นะคะสำหรับคนที่ทายถูก ก็ได้ความรู้ไปด้วยนะคะ ค่ะ กล้วยก็ฝากติดตามที่ Facebook กล้วยหมั่นต่อมด้วยนะคะ หรือเพจนะคะ เพจว่านสี่ทิศโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบดอกว่านสี่ทิศ เพจกล้วยชื่อนะคะ ว่านสี่ทิศกล้วยดอกไม้หัวแสนสวยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ